สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโรสอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นวันที่ 5 เดือน 12 2022 นะคะ วันนี้โรสก็มารอขบวน รถจักรไอน้ำญี่ปุ่นแปซิฟิกนะคะกำลังจะเข้ามา สถานีกรุงเทพนะคะในชานชาลาที่ 4 ค่ะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้เห็นตัวนะคะ เดี๋ยวรอสักพักน่าจะได้เห็นนะคะ ตั้งกล้องรอแล้วค่ะ เข้าในชานชาลาที่ 4 ค่ะทุกคน เป็นชานชาลาที่ว่างจาก ขบวนพิเศษที่ 9 อุตราวิถี กรุงเทพเชียงใหม่ที่ออกไปในเวลา 18:10 น.เมื่อกี้ค่ะ มาแล้วค่ะเห็นแสงไฟมาแล้วนะคะ เห็นควันพุ่งมาเลยค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาแล้วนะคะ เป็นไงคะทุกคนเสียงหวีดดังเข้ามาเลยค่ะ ขบวนที่ทุกคนรอคอยค่ะ เข้าโดย 850 ค่ะ เคลื่อนเข้ามาโดยขบวน 850 ค่ะทุกคน ตามด้วย 824 ค่ะ ฉะเชิงเทรากรุงเทพนะคะ พร้อมกับ ตู้พิเศษด้วย ขากลับอยู่กลางนะคะอยู่กลางขบวน นี่ค่ะเข้าไปแล้ว รถคงไม่ทันตอนจอดนะคะ นี่ค่ะเป็นตู้สุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นโบกี้สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าด้วยกันค่ะ นู่นค่ะ เข้าจอดในชานชาลาที่ 4 นะคะทุกคน ผู้คนที่เข้ามากับขบวนเยอะมากค่ะ Actually, just reserved because I don't know. And yeah, I think I can visit here and register not right now in the morning. I confused. <laughs> Okay, see you. Bye bye. นี่ค่ะพอกลับเข้ามาผู้คนก็ยังเนืองแน่นอยู่นะคะ กลิ่นหม้อต้มคลุ้งเลยนะคะทุกคน แสดงว่า ความร้อนนี่ ระอุเลย พอเข้ามาก็ชิม maintenance รีบเข้ามาชาร์จเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ วันนี้ท่านเป็นคนขับขบวนนี้ค่ะ ท่านเป็นคนขับเข้ามานะคะ ขบวน 850 ค่ะขากลับจาก ฉะเชิงเทราค่ะ เข้ามาในสถานีกรุงเทพวันนี้ค่ะ ปีหนึ่งจะวิ่งแค่6 ครั้งเท่านั้นนะคะทุกคน เมื่อเช้านี้ 824 ออกไปแล้วก็กลับเข้ามาโดย 850 ค่ะ แล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะได้ให้พี่ๆเพื่อนๆชม นานๆจะได้เจอสักทีหนึ่ง พอมาจอดส่งผู้โดยสารที่หัวลำโพงแล้วนะคะก็จะกลับไปบางซื่อค่ะ สวยมากๆค่ะทุกคนสวยจริงๆ ปีหนึ่งเราจะได้ชมแค่6 ครั้งเท่านั้นค่ะ
ช่วงเวลา 19:35 น. กรุณาผู้โดยสารรอขบวนชานชาลาที่ 6 โปรดทราบผู้โดยสารที่อยู่ในขบวนขบวนที่ 8 5 ขบวนที่ 8 8 9 Attention please, attention please, all attention the train 1 8 Bangkok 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 Attention please, attention please, all attention please, all attention. Bangkok Bangkok.
ขอเจ๋งๆสักช็อตนะคะ
ดูว่าสวยเลยถ่ายฟันขึ้น
ใช่ค่ะ ขอเจ๋งๆสักช็อตนะคะทุกคน เพื่อจะได้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูอย่างเต็มๆชัดๆค่ะ อันนี้รถถ่ายจากด้านหลังค่ะ ถ่ายจากหมายเลข824ไปด้านหน้า ซึ่งเป็น หมายเลขที่ลากไปในตอนเช้า พอกลับเข้ามาก็เป็น850ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน จุใจกันใช่ไหม โรสก็ตื่นเต้นด้วยประทับใจด้วยนะคะ ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้จะเจอแบบนี้ เป็นความประทับใจอีกวันหนึ่ง ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้รถด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะทุกคน เป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากๆเลยค่ะ ประทับใจที่ มิอาจลืมเลือน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย See you next year ไปแล้วค่ะ ขบวนจะเข้าไปเก็บที่บางซื่อนะคะทุกคน